สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะสอนเรื่องรูปสระในภาษาไทยค่ะ มีนักเรียนหลายคนเนี่ยที่สับสนระหว่างรูปสระ กับเสียงสระ ให้ดูเสียงสระ เสียงสระก็คือเสียงที่นักเรียนได้ท่องกันค่ะ อา อา อี อี อือ อือ เดี๋ยวดูนะคะว่าเสียงสระเนี่ยมันจะผสม ด้วยรูปสระอะไรบ้าง ดังนั้นแล้วรูปสระเนี่ยเกิดก่อนเสียงสระค่ะ เพราะว่าเราเขียนรูปเอาไว้ จากนั้นเรานำแต่ละรูปเนี่ยมาประสมกัน ได้เป็นเสียงสระค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมารู้จักชื่อรูปสระกันค่ะ มาดูซิว่าเสียงสระ อือสระอึ จะประกอบหรือผสมด้วยรูปสระใดบ้าง เริ่มเลยนะ รูปสระแรกค่ะ เรียกว่าวิสัญชนี ก็คือสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ เรามาเอามาเขียนใช้เป็นเสียงสระ ก็คือสระอะใช่ไหมคะ เช่น กออะ กะ ต่อไปค่ะ ไม้ผัด จะเป็นแบบนี้ เราเรียกอย่างว่าไม้หันอากาศ ต่อไปไม้ไต่โขค่ะ ต่อไปลากข้าง ดูชื่อมันนะคะ มันก็สอดคล้องกับที่อยู่ของมันก็คือมันจะอยู่ด้านหลัง เราก็จะเรียกมันว่าลาก ลากลงมาอยู่ข้างๆ ใช่ไหมจำแบบนี้ก็ได้จะได้จำชื่อได้ ต่อไป สัญลักษณ์นี้เราจะเรียกว่าพินอีค่ะ ต่อไปฝนทองเป็นขีดตรงๆลงมาแบบนี้ ต่อไปฟันหนูมีสองขีดเหมือนกับฟันของสัตว์ที่เป็นที่หนูอะค่ะจริงๆอะเราจึงเรียกว่าฟันหนูนะ ต่อไป เดี๋ยวครูจะขยายให้ดูนะคะ ต่อไป กลมๆแบบนี้เราจะเรียกว่าหยาดน้ำค้างหรือนฤคหิตค่ะ ต่อไป รูปสระนี้ รูปสระนี้ จะเรียกว่าตีนเหยียด แต่ถ้า เป็นแบบนี้รูปสระนี้จะเรียกว่า ตีนคู ต่อไปค่ะ ไม้หน้าก็คือมันอยู่ข้างหน้าเนาะไม้หน้าจำไว้ว่า รูปสระนี้ เรียกว่าไม้หน้า ต่อไปค่ะ รูปสระนี้เรียกว่าไม้ม้วน รูปสระนี้เรียกว่าไม้มลาย รูปสระนี้เรียกว่าไม้โอ มาดูต่อที่เหลือค่ะ เมื่อกี้ถึงข้อ 14 ต่อไป รูปสระ นี้ค่ะ เราจะเรียกว่าตัวรึ ออกเสียงเป็นรอเรือ กระดกลิ้นด้วยนะคะ ให้จำนะ มีเทคนิคการจำ รอหรือ หัวจะเข้าหัวมันจะอยู่ในตัว นี่หัวมันจะอยู่ในตัว ออกเสียงเป็น รึแบบนี้ค่ะ แต่ถ้า เดี๋ยวดูต่ออันนี้ก่อน ข้อ 16 ตัวรือ นี้นะ ตัวรือ ต่อไปค่ะ ข้อ 17 ตัวรึ ข้อ 18 ตัวลือ สังเกต 2 ข้อนี้นะ เดี๋ยวจะมีเทคนิคให้จำ ตัวลึกับตัวรึ รึนี้ออกเสียงรอเรือ รึนี้ออกเสียงลอลิง ไม่กระดกลิ้นนะ อันนี้ ให้จำไว้ว่าถ้าหัวออกเป็นลอลิง หัวเข้าเป็นรอเรือ หลักการออกเสียงนะคะ ต่อไปค่ะ รูปสระที่คุณนำมาให้ดูให้เรียกชื่อนี่ค่ะ จะมีพยัญชนะ พยัญชนะคืออะไร ดูนะ พยัญชนะไทยก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกที่เราท่องกัน เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าพยัญชนะค่ะ ไม่เขียนแล้วกันนะ พูดแล้วกันอะ เพราะว่าเขียนในนี้มันไม่ถนัดค่ะ กอไก่ถึงฮอนกฮูกเรียกว่าพยัญชนะไทยนะ จะมีพยัญชนะเนี่ยโผล่มา3ตัวค่ะ ก็คือ ยอ วอ และอ มาอยู่ในรูปสระด้วย ใช้เป็นรูปสระได้ นอกจากใช้เป็นพยัญชนะได้แล้ว ยังใช้เป็นรูปสระได้ด้วย ทีนี้เรามาดูวิธีการประสมรูปสระให้กลายเป็นเสียงสระกันค่ะ มาดูในล่าแรกนะ ที่เปิดเมื่อสักครู่หน้านี้นะคะ มาดูวิธีการประสมกัน เมื่อกี้นี้นักเรียนรู้จักชื่อเรียกของรูปสระแล้ว เราลองดูซิว่าวิธีการประสมทำอย่างไร อย่างเช่น พินอีค่ะ พินอีเราตั้งไว้ก่อน พินอีเรานำมาประสมกับฝนทอง ที่เป็นขีดแบบนี้ จะได้เป็นสระอะไรนะ สระอี เอาใหม่ไม่สวย เอาพินอี มาประสมกับฝนทองจะได้เป็นสระอี ถ้าเราเอาพินอี ประสมกับฟันหนูจะได้เป็น ถ้าเราเอาขอโทษนะคะเมื่อกี้เขียนผิด มันไม่ถนัดมือ พินอีนะคะนำมาประสมกับ ฟันหนู ที่เป็นสองขีดแบบนี้จะได้เป็น สระอือที่มีสองขีดเอาใหม่ไม่สวย สระอือ ดูต่อนะคะ ต่อไปถ้าเรานำหยาดน้ำค้างหรือนฤคหิตล่ะมาประสม กับ รูปสระอื่นๆจะได้เป็นเสียงสระอะไรดูนะ นำหยาดน้ำค้างตั้งขึ้นไว้ค่ะ ประสมกับอะไรดีนะเป็นกลมๆลากข้างประสมกันแล้วจะได้เป็น สระอำก็คือเป็นหยาดน้ำค้างและ ตัวนี้ค่ะลากข้างเป็นสระอำกอำ กำ ต่อไป หยาดน้ำค้างนี่ยังประสมได้อีกค่ะ อีกสระหนึ่งก็คือ เอาพินอี ตั้งพินอีก่อน มาประสมกับ หยาดน้ำค้างจะได้เป็น เสียงสระ อึค่ะ ไม่สวย จะได้เป็นสระอึ ต่อไป ไปดูหน้าต่อไป ต่อไปเราจะ นำตัว ยอวออมาประสม ให้เกิดเป็นเสียงสระกันนะคะ จริงๆแล้วพยัญชนะอวยเนี่ยมันจะผสมแล้วเกิดเป็น เสียงสระดังนี้ค่ะ ก็คือสระเดี๋ยวเขียนให้ดู สระ อวก่อนนะ จะได้เป็นสระเอีย เราจะใช้ ไม้หน้า อันนี้ครูขีดไว้เพื่อเรายังไม่ใส่พยัญชนะนะ ขีดให้ดู พวกรูปสระก่อนนะคะ เรามีไม้หน้า มีพินอิ มีฝนทอง เสร็จแล้วเราผสมกับตัวยอ กลายเป็นสระเอียค่ะ มาดูต่อ จริงๆแล้วมันจะได้อีกสระหนึ่งนะ อีกเสียงสระหนึ่งก็คือเป็นเหมือนเดิมเลย แต่แค่ใส่วิสัญชนีด้านหลัง เป็นสระเอีย อันนี้วิสัญชนีใช่ไหม จำได้ไหม ต่อไปค่ะ ลองมาดูตัววอสิ ตัววอเนี่ย เมื่อนำมาผสมกับรูปสระอื่นๆแล้ว เราจะได้เป็น2เสียงสระกันค่ะ ดูนะ มี ใช้ อันนี้เรียกว่าอะไร ไม้ผัดหรือไม้หันอากาศ ครูขีดไว้ก่อนนะ จะได้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นตำแหน่งของพยัญชนะใส่กอถึงหอนกฮูกได้ค่ะ แต่มาดูเสียงสระสิ รูปสระที่ เราจะนำมาผสมให้เกิดเป็นเสียงสระ โดยใช้ ตัววอเนี่ย มันเรียกว่าเสียงสระอะไร มีไม้ผัด มีตัววอ สิ่งนี้เราเรียกว่าสระ อัว ก็คือเสียงอัวเนาะ เสียงสระอัว ได้อีกค่ะ มีอีกค่ะ ก็คืออัว ไม้ผัด ตัววอ และวิสัญชนีนำมาประกอบกันได้เป็นเสียงสระอัว ไม้ผัด ตัววอนำมาผสมกันได้เป็นเสียงสระอัว และสุดท้ายอค่ะ ตัวอ ตัวนี้จะเป็น พยัญชนะที่มาใช้ในรูปสระเอามาเป็นสระเนี่ยค่ะ มันจะใช้ได้หลาย เสียงสระเลย ดูนะ เช่นเรานำ สระ ขอโทษค่ะ เรานำพินอี เอาใหม่ ไม่สวย เรานำพินอี มาบวกกับ มาประสมกับ สระอือ ขอโทษค่ะ เรานำพินอี มา ประสมกับฟันหนู แล้ว ประสมกับตัวอด้วย เราจะได้เป็นสระอือ เช่นคำว่า ถือ ถือ ถอนี้ตรงนี้คือตำแหน่งพยัญชนะนะคะ พยัญชนะไทยที่ครูบอกไป ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกตำแหน่งตรงนี้จะเอาไว้ใส่พยัญชนะ ส่วนที่เหลือเราจะเป็นสระค่ะ เดี๋ยวครูจะสอนเรื่องตัวสะกดอีกนะ ตัวสะกดจะอยู่ท้ายสุด มาดูตัวอต่อว่าผสมแล้วได้เสียงสระอะไรอีก มีสระอือแล้วนะ ต่อไปตัวอนำมาผสมกับ มันเป็น เอามานำมาผสมกับสระนี้ค่ะ ใส่ไม้หน้า ขีดไว้ก่อนนะ เว้นไว้ให้พยัญชนะ ใส่ตัวอ ใส่ตัวนี้ค่ะ เรียกว่าอะไรเอ่ย วิสัญชนี กลายเป็นเสียงสระเออนะ เช่นคำว่า เลอะ ดังนั้นคำคำนี้จึงประกอบไปด้วยรูปสระก็คือไม้หน้า อันนี้คือพยัญชนะนะ ตัวนี้คือตัวอ และสุดท้ายคือวิสัญชนี อันนี้เราจะเรียกมันว่ารูปสระ รูปสระก็คือหน้าตามัน ก็คือเสียงมันไม่ใช่ รูปสระเนี่ยก็คือหน้าตา ก็คือชื่อเรียกมัน แต่ถ้าถามเสียงคือเสียงเออคือเสียงนี้ค่ะ เสียงสระคือเสียงเออแต่ถ้ารูปสระคือมีไม้หน้า มีตัวอ และมีวิสัญชนีอ่ะได้อีกเสียงสระหนึ่งค่ะตัวอนำไม้หน้า เว้นที่ไว้ให้พยัญชนะนะ แล้วก็ใส่ตัวอ อันนี้คือรูปสระไม้หน้า ตัวอ นำมาผสมกันแล้วจะเกิดเป็นเสียงสระเออ เช่นคำว่า เธอ อ่ะ รูปสระคือไม้หน้า อ่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวอ ถ้าถามเสียงสระก็คือเสียงเออ อันนี้คือมันกลายเป็นเสียงเออนะ สิ่งเหล่านี้ที่ครูสอนประกอบสอนการผสมของรูปสระเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยกว่าจะมาเป็นเสียงสระได้ กว่าจะมาเป็นเสียงสระทั้งหมด 32 เสียงที่นักเรียนที่ได้ท่องกันเนี่ย มันเกิดมาจากรูปสระเหล่านี้นะ เอามาผสมกัน เอามาบวกกัน จึงกลายเป็นเสียงสระนี้ค่ะ